เอาเลย
หมู่หนึ่ง พูนไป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  ไป
ฝุ่นเนี่ยฝุ่นเนี่ยเห็นว่าหัวมือ
พูนไปก็ไปเลย
มาเลยไปเลยนี่เดี๋ยวจะเฝ้า ใจเย็นๆ จะเฝ้าไกล
ขึ้นไปเลยนี่ อีแม่มัน
ไป
อยู่ที่ไสมันอยู่ไส
นี่มุดลงเลยนี่
ไส
นี่อยู่นี่นี่นี่แม่ เอาดิบ่
มันปานถึงกับบ้านทำไมว่า
ไปอีก
เฮ้ยจะว่าห้องเฮ็ดหยังเนาะ วานแล้วครับแล้วรอลุ้นครับ ถอยเหี่ยออกมาก่อน รอลุ้นเบิ่งลูกมันก่อนมันสิขึ้นทางใด
ลูกมุดลงในนี่อย่างดีมันไปยังสอดนี่
วานแล้วครับลูกปลาชะโด ว่ามันหมู่หนึ่ง
โอ้เห็นตัวนี้ไหมพี่หวี โอ้เห็นตัวนี้
หมู่หนึ่งมันบ่หมู่หนึ่งมันอยู่หันมันน้อยๆมันเป็นหมู่นี้ดอกมันคนละหมู่
ตัวนั้นมันบ่ใหญ่ปานนี้แหละ
หมู่นั้นมันลูกน้อย เดี๋ยวไปลุ้นหมู่นี้ก่อน
มันเป็นยังมันบอนอยู่นี่มันเป็นปลาดูมันไปอย่าง
รอลุ้นครับรอลุ้น โอ้หมู่นั้นมันน้อยๆหนึ่ง ว่าซ้ำนี่เนาะ เบิ่งลูกขึ้นก่อนรอลุ้นครับรอลุ้นว่าลูกสิขึ้นในแหบ่ วานปลาชะโดแม่คอกครับ วานแล้วว่างหัน ลูกขึ้นในแหอยู่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ อยู่ดอนแหนดอนนี่แหละครับดอนข้างหน้า
ต้องย่างดีว่ะเกี่ยวกันต้อง อันนี้ย่างดีว่ะ
วานแหหน่อยโพด
เห็นไหมไง
โอ้
อาที่ตัดไปนี่ก่อน
มันมีว่าตัวนั้นบ่มันบ่
มันขึ้น ปลาบ่ทันเหลียงซ้ำ เดี๋ยวรอลุ้นมึงครับมันสิทันบ่ วานลูกปลาชะโด คนวานก็บ่เคยวานแหจักเที่ยมันวานแหแถวนี้เป็นเที่ยแรก เพิ่นได้แหมาใหม่เพิ่นก็อยากวาน ผู้ใดสิวานเพิ่นก็บ่ให้วาน เดี๋ยวรอเบิ่ง ตะกี้มันกินแงบแงบอยู่หั่นดีดีตอนอยู่ห้องอยู่กกใหม่ แต่ลองเหี้ยเขามาวานอยู่ดอนนั่นอย่างดีแม่มันก็ไปไล่ลูกปลาอยู่พุ่น เดี๋ยวรอลุ้นครับ ไปยังสันเนาะบ้านเมืองเลย
เฮ้ยแต่บ่อนอยู่ดีมันไม่ได้ยังเห็น
ก็แม่มันนั่นล่ะบ่อนอยู่นี่มันมาไล่ปลาน้อยแต่ว่ามันสิกลับขึ้นไปพุ่น
กะลูกมัน
ช่วงนั้นแม่มันออกมาไล่ปลาน้อยอยู่พี่นี่มันมาบ่อนยังอยู่พี่มันยันน้ำอยู่พี่ไปแล้วบานทาง
อยู่ที่ไหนลูก
พูน ลูกบ่อยู่ในแหครับ ลูกออกแหไปแล้วลูกเดี๋ยวมึงรอรุ่นแม่มัน แม่สิอยู่ในแหบ่ พุ่นเนาะบ่อนอยู่พุ่น มัน ถ้าเทียบปลาตำแหที่หูจักบ่ล่ะเดี๋ยวนี้ มันก็แนวบ่เห็นแห
ตามปกติอยู่ตัวนั้นที่แหกลางอันนี้เรื่องนะ แหกลางที่ใกล้ที่เลย
เนี่ยมันลูกมันไหวมันจะไปจังไดมั่งเดี๋ยวถ้าลูกมันไปเลยแล้วก็มึงแห แต่มันไปทางพุ่น แล้วเดี๋ยวน้ำว่านนี่จะเบียเพราะมันจะหอดปลาน่ะ
ไปทางไหน
แล้วท่านเห็นลูกขึ้นอีก ขึ้นไปพุ่นทำไม
มันไปทางพุ่นก็บ่เห็น
เอ้ปลาโมน บอกให้อวยเนี่ยเขามามันน้อยๆหนึ่งที่เดียวมันหมู่นี่ที่บ่มันคอกนี่ที่เดียว คอกนี่ลูกมันใหญ่หมู่เฮาเห็นตัวที่แรกตะกี้ตัวนี้
นั่นละ
ตัวนั้นมันขึ้นพอยิ้มๆพอเหลียงๆนี่แหม ตัวกำลังเหลียงหมู่นั่น
สอดผล แม่ทางเหี้ยนะ
หากินแล้วคงแต่โปโปผมไปเบิ่งแห หากินอย่างนั้นเอานะ อ่อนตำอยู่นั่นถืออยู่ถืออยู่ ไปลง ถืออยู่ครับลงบางตีน ถือตัวหนึ่งเอาหมวกออกเนี่ยหมวก ไฟแล้วครับไฟแล้วรอรุนครับ เสี่ยงก็บ่ไปซอยเขานี่ ไปซอยเสี้ยนไหวนะเสี้ยน
ซอยกัน
ไปลงไป พอเตียนซะก่อน ลงแห้งหลาย ล่อลุ่นครับล่อลุ่นเสี้ยนเขาลงงุ่มแล้ว ช่วยกันช่วยกัน เสี้ยนไปทางพุ่น
เหยียบไปพุ่น
อย่าไปทางพุ่นขึ้น
เหยียบไปอีกเลย
อย่าไปเร็วเสี้ยง
เหยียบไปเร็วๆ มาเข้าไปในอีกแง่แห
เหยียบไปสักก่อน
ดูไปเข้าไปในเลย
แล้วก็ไปคุ้มป่า
เหยียบกลับขึ้นไปอีกเหยียบตีนกลับขึ้นไปอีก
ลมบ่
แกนอยู่
แกนก็เหยียบลูกเหยียบซื้อลูกแหได้เหยียบซื้อตะกั่วให้มันฝังลงขี้ดิน
เฮ้ยปลาสิอยู่บัดมุดลงบัดขาคนบัดติด ถอนตั้งแต่ปลา มันเป็นไม้นั่นก็เดี๋ยวนี้
ล่อลุ่นครับล่อลุ่น กำลังลงไหลอยู่ครับหลังจากว่านแหแล้ว ว่านแหปลาชะโดแม่ครอกครับ
เขาให้เบิ้ง ย่างเขาหาเลย
ห่างหาเลย ไปคว่ำหม่องไอ้ที่แหเพิ่งเปิงนั่นลงเมืองเสี่ยง
ฮะ
นั่นละยางไปมันสิไปตำมันสิไปตำแลนตำยกขาเฮาดอก แต่มันนี่ บ่ซั่นแม่นมันบ่ไปบ่อนอยู่พุ่นนั่นโอกาสเข้าหมดนั่นมีสูง
กระตั้งมา
ตัวนั้นมัน
ย่างเขาผ้าเหยียบเลยไหมเขาผ้าเลย
ย่างเหยียบเหนียลงไปให้มันฮอดดินเลย แล้วแต่มีปลาเดี๋ยวมันแล่นตำแหแล้วเฮารู้สึกเอง ตีนเหยียบบ่แหหนาๆลง
ไปยังไง
มีไฟ
ไปคน
แหนลงเนาะมีไม้
ทั้งพี่เหรอเอาพี่บ่
มันก็บ่ลง บ่ลงมัน
บ่ลงมันก็แล่นดอก
ลงมันก็คือพวกนี้มันก็ไปเองอยู่นี่ แต่ว่าคันมีปลามันก็
บ่ลง
ดูต่ำก็แล้วหรอวะ
เฮาย่างเหยียบไปจั่งซั้นถ้ามีปลาในแหมันสิแล่นตำ
แต่ว่าบังไฟปลามันตัวเดียวนั่นละ
ควกๆไปโลดดอก
เอ้ยยังก็พันหนี
ปลาตัวหนึ่งสิบ่ทันเข้าแหมันออกมาผิวพี่ เอาบ่เห็นก็ฮื้อขึ้น
เอาสามารถเอาปลาขึ้นในนั่นนี่
ถ่ายลวกมันเอาอีกไหม
เนี่ยพวกได้สีเรื่องนี้
มึงเพียงขึ้นมาอยู่เทิงเหี้ยซะก่อน เดี๋ยวรอลุ่นครับรอลุ่นกำลังเอาขึ้นครับ รอลุ่นครับโอ้คืออยู่นี่คืออยู่
กี่เลยดอก
ไข่อยู่
ยังไม่
ยกขึ้นเมืองเสี้ยน ยกปลาขึ้นโซ่มึงยกกันยืดๆตัวออกนั่นแกงห่อป้อมมันทันไดมันคือตัวน้อย ยกจังสิเอาของสองมือ ยกจังซี่นี่
เออเอา
ดึงแหขึ้น
คนเห็น
เดี๋ยวถ้ารอรุ่นเขาปลดออกจากแหก่อนครับเนี่ยมาท่านเห็น
ตัวนั้นบอกเขาบ่
ตัวนั้นมันบ่ทันเข้ามาหาลูกมัน เหียมาปลดอยู่เดี๋ยว ถ้าปล่อยเขาทองเฮีย ไปอยู่คนหนึ่งเสี้ยนให้เสี้ยนเขาปลด
โอ้ย
เดี๋ยวมาเบิ่งใส่ครับว่าใส่น้อยหรือใส่ใหญ่ส่ำใด
มึงจะได้จังไปอ่านหมอนอยู่นอก ว่ามันลงงามมันกูสิว่านลงงามแม่ง โอ้ยทำไม
เดี๋ยวจะไปปลดปลาออกจากแหครับอยู่เทิงโคก ปลดในน้ำบ่ได้อันตรายเดี๋ยวจะโดดลงเฮีย อันนี้มีโคกบ่นี่ โอ้เป็น เดี๋ยวมาลุ้นครับมาลุ้นเบิ่งว่าใส่น้อยหรือใส่ใหญ่ ผมเอาเบ็ดฟาดอยู่ประมาณจัก20 นาทีแล้วครับผมเห็นที่แรก ชะโดแม่ครอก ฟาดเบ็ดเงียปลอมอยู่ประมาณ20 นาทีบ่แสดงอาการอิหยังใส่จักเม็ดจักเมี่ยง บ่ตีงคิงเลยก็เลยเอาแหว่านครับ ว่านแหลงไปก็เห็นตัวหนึ่งออกไปไล่ปลาซิวอยู่ทางนอกพุ่น ก็เลยถือตัวเดียวครับ ก็เลยจงไว้ตัวหนึ่งให้มันเลี้ยงลูกมัน ตัวนี้เสียไปใช้บุญเขาสากครับ นั่นเดี๋ยวถุงขาวๆพวกน้ำด้วย ผู้หนึ่งจับแหไว้ผู้หนึ่งมา ผู้หนึ่งจับจอมแหไว้ผู้หนึ่งมาไล่ ยกขึ้นมึงเส้นไหว
ตัวเมียตัวนี้ของใคร
ยกขึ้นดี ยกหอยขึ้นมึง เนี่ยครับไส้นี่ก็สิประมาณเท่าไหร่นี่ ไส้นี่ ประมาณ2 โลกว่าครับ
กลัว
หมันเอาแต้มแรกครับมื้อนี้แต้มแรก หมัน
ปลาเมียดอกทองนี่
ได้แล้วหนึ่งแต้ม ขอบคุณที่ติดตามชมครับ รอชมแต้มต่อไปครับ